จากเฮ่อสุ่ยไปเมืองลี่เพื่อเที่ยว Bipenggou นั้น มีการเดินทางได้สองแบบ แบบแรกคือการนั่งรถบัส ซึ่งจะต้องนั่งรถบัสจากเฮ่อสุ่ยไปลง Dujiangyan และจากนั้นก็นั่งบัสต่อมาอีกไปที่เมืองลี่ จากเฮ่อสุ่ยไป Dujiangyan นั้นมีเฉพาะครึ่งเช้า ซึ่งการเดินทางประมาณ สามร้อย กิโล ก็น่าจะประมาณ หก ชั่วโมง และจากนั้นก็มาต่อที่ Dujiangyan ซึ่งมีรถหลายรอบ ถ้าเราคิดจากนั่งรถลงมาจากต้ากู่เลยเนี่ย ก็น่าจะอยู่ประมาณคนละ สองร้อย หยวน อย่างที่สองคือการเหมารถ ตอนที่เราไปเนี่ย หนึ่งพัน หยวนต่อสี่คน เพราะฉะนั้นค่ารถก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ หยวนต่อคน ถ้าเราเลือกแบบแรกคือแบบบัส เราจะต้องเป็นการเดินทางถึง สาม วัน คือ หนึ่ง วันสำหรับการเดินทางจากเฮ่อสุ่ยไปเมืองลี่ แต่ถ้าเราเป็นแบบรถเหมาเลย เราเดินทางจาก เฮ่อสุ่ยไปเมืองลี่ได้เลยในช่วงบ่าย หลังจากที่เราเที่ยวต้ากู่เสร็จ เพราะฉะนั้นเราก็จะประหยัดวันได้ไปหนึ่งวัน พอลงมาถึงรถก็มารอเราที่ตรงทางเข้า แล้วก็พาเราไปกินข้าว แล้วถามว่ากระเป๋าล่ะ ก็บอกมีรถเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าที่คีออสมีแต่มาม่าครับ เราบอกไม่กินไม่กิน งั้นไปเลยดีกว่า ก็คือวันนี้เราก็ไม่ได้กินข้าวกลางวัน
เราต้ากู่ไป Bipenggou นะคะ ด้วยรถ ค่าเช่าคือพันหยวน เพื่อลดการที่ต้องไปต่อรถบัส เราต่อรถบัสเป็นรอบนึงให้ดูกันแล้วนะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Bipenggou ค่ะ
แล้วระหว่างทางที่ออกมาก็เจอหมู่บ้านทิเบตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีวิวข้างทางที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือ เป็นวิวเทือกเขาสวยดีนะ รถที่ขับผ่านมาเนี่ยก็จะมีจุดจอดรถให้ชมวิวข้างทางที่เป็นภูเขาแต่เราไม่ลงนะ
ใครว่าด้านนี้ไม่มีหิมะมีเหมือนกันนะจ๊ะ
รถที่นั่งอ่ะ ฟิล์มอ่ะมันออกแดงๆ เพราะฉะนั้นภาพบางภาพก็ออกจากสีแดงๆ ตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันคือเขื่อนหรือคือ ฝายกั้นน้ำก็ไม่รู้เนอะ ก็แปลกดี ถนนเขาก็แบบโหซ้อนแล้วซ้อนอีก นี่ไงจ๊ะ ทางขึ้นทางด่วน แต่รถที่เราขับมาเนี่ย เขาไม่ขึ้นทางด่วนเลย เขาประหยัด เขาเลี่ยงได้นะ เขามีเส้นทางไป
กำลังบอกว่าดีจังเลยมาเที่ยวครั้งนี้ยังไม่เจอฝน ระหว่างทางขับมา ฝนตกจ้า นั่งรถนี้ทำให้เราเห็น เมื่อกี้ เบนซ์เว้ยอยากจะแซงรถบรรทุกอย่างมาก พอแซงไปรถที่สวนมาเป็น ตำรวจจ้า เขาเขามีเขาดีนะไอ้คันนี้เมื่อกี้มันปีนมันปีนคือเพื่อมันจะรู้มันจะแซง แต่ เราเห็นแล้วว่ามันมีคันกำลังสวนมาเงี้ย รถเราก็เลยจะชะลอแล้วก็เสียบให้มันให้มันเสียบให้ได้ มีสกีรีสอร์ทมีแต่ได้วิทุงก็ที่จะพาไปแต่ เวลาไม่ได้ วันเวลาเที่ยวหมด
ไม่มันปิดด้วยนี่ซี่ลิ
เออใช่ปิดด้วยใช่ ทำไมปิดวะนี่มัน มันหน้าหนาวมันต้องหนาวกว่านี้เหรอ
เปล่ามันปิดปรับปรุงเลยใช่ไหม
อืม แต่ฉันแต่ฉันก็บอกว่าฉันไม่ไปเราไม่ไปหรอกเพราะเราก็มาต้ากู่แล้วไง ก็หิมะตึมแล้วเราก็เลยไม่ได้ไป ก็ทำเหมืองหินในหุบเขานี่เลยอะ
จากทางขึ้นอุทยานต้ากู่กาเซียมาถึงเมืองกู่เออโก คืออยู่ในเมืองลี่นั่นแหละใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมงเพราะคนขับเขาเลี่ยงค่าทางด่วนไปดูซิโรงแรมเป็นอย่างไร
ที่พักคืนนี้ดูหลามาเฮาไหม นี่คือล็อบบี้นะ ที่คุณกำลังอยู่นี่เอาของ
นี่เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ แล้วก็มีเตียง มีที่นี่แล้วก็มีอะไรวะเครื่องอะไรวะ รีบไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวจะไม่แช่อองเซ็นกัน ไปไปเดินหาอะไรกินที่หน้าโรงแรมกัน
มี มีผักด้วย แล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่าน
แรกหมูทอดชิ้นเป็นไงคะคิ้วต่อ มันเยอะเหมือนเดิมอาหารจีนต้องมันๆนะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ที่หนาวเนี่ยจานเนี้ยทุกมื้อต้องมีเพราะว่าไข่เจียวอร่อยไม่อร่อยก็กินไข่เจียวได้หมด เฮ้ยแต่ร้านนี้อร่อยหมดเลยนะไอหมูนี่ก็อร่อยนะไอนี่ก็อร่อย นอกจากอย่างหนึ่งนะกินไอเนี่ยเขาก็ใช้ตะเกียบเวลาตะเกียบคีบเนี่ยก็ไม่มีน้ำมันออกมาแล้วเขาใส่น้ำมันมาทำไมเยอะๆนี่คือสงสัยแล้วเอาน้ำมันมาตักข้าว อ่ะชี้ วันนี้ชี้ไม่ถูกจริงวันนี้มีกับข้าวอร่อยหลายจานมากเลย
อ่ะ
อ่ะถ้าชี้
ชี้น้อยที่สุดนะหนึ่งสองสาม
หมู
<laughs>
วันนี้เที่ยวทรหดมากเลยค่ะอันนี้เป็นมื้อแรกได้กินนะเช้าก็ไม่ได้กินเพราะไปขึ้นต้ากู ลงมาไอ้นี่ก็บอกพาไปกินบะหมี่แล้วก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมเปล่าๆหรอกรถเครื่องของเราอยู่ในรถที่จะมาจากเมืองนี้แล้วก็เลยไม่ต้องกินแล้วไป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 แล้วเพิ่งมาถึงเนี่ยก็เลยมากินเนี่ยเป็นมื้อแรกของวันนี้ที่เราอยู่คือกู่เออร์โก แล้วที่พักเราก็คือมีอองเซ็ง ที่เนี่ยพงไทยยังไม่ค่อยมาเรามากล่อง แต่ว่าต้องเรียกแท็กซี่ไปสี่คนร้อยยี่สิบหยวนไป Bipenggou นะคนไทยมักจะพักที่ Bipenggou แต่เราดัน ดันแสลนอยากจะลองของใหม่
Mmm, yummy, yummy.
เอาละครับ เรามาอองเซ็งกันนะครับเมื่อกี้เราใส่ชุดสภาพแบบนี้นะนี่ฉันหัวเราะเลยอะ
คือบ่อน้ำร้อนนะครับ ก็ในรูปของ ทริป ดอท คอม จะดูใหญ่มากเลย แต่ของจริงก็มีอยู่แค่นี้ครับ
น่าจะ ยี่สิบเมตรถึงสิบเมตรไม่รู้ แต่มันไม่มีกลิ่นซัลเฟอร์นะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นตาน้ำร้อนถูกป่ะถึงไม่มีกลิ่นซัลเฟอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่มีกลิ่น แต่ร้อนได้ใจ แต่ข้อเสียที่นี่คือปกติออนเซ็นอ่ะมันต้องมีห้องอาบน้ำใช่ไหมให้เราแช่น้ำร้อนเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำเย็นแล้วก็กลับไปกลับมา ที่นี่มีแต่ห้องส้วมอย่างเดียวไม่มีห้องอาบน้ำ
ที่เขาอ่านคร่าวๆดูเขาบอกว่ามันที่นี่มันมีเนี่ย
มีแม่น้ำมีน้ำแร่
มีน้ำแร่ อยู่ที่ออกมาเนี่ยประมาณ สองพัน ตันต่อวัน
อืม
อุณหภูมิเนี่ยก็เท่าไหร่ที่เขาบอก หกสิบสององศา
แล้วแต่
ตึกนี้อยู่ ห่างจากตึกใหญ่ต้องเดินข้าม ที่จอดรถ ก็ก็ต้องใส่เนี่ยเสื้อมาเดินทงทงพนักงานเขาหัวเราะใหญ่เลย
เราก็สงสัยว่าถ้าเราไม่ใส่แบบนี้จะมาเปลี่ยนตรงไหนวะหรือว่ามันมีห้องเปลี่ยนเสื้อมีแต่ห้องส้วมอ่ะ ถ้าใครอยากแบบออนเซ็นส่วนตัวในห้องก็เพิ่มอีกห้องละพันหกนะจ๊ะ
สบายไหมครับ
แต่ของเราห้องห้องละพันสามเพราะอาหารเช้านะจ๊ะแต่พรุ่งนี้เช้าจะไปดูว่าอาหารเช้าอร่อยหรือไม่อร่อย เราจะต้องเรียกแท็กซี่ไป Bipenggou อ่ะคุ้มแหละค่าออนเซ็น
อืม
อ่ะไป ชุดอย่างเงี้ยชุดต่อใส่เนี่ยแล้วก็เดินข้ามมาออนเซ็นตึกออนเซ็น เดี๋ยวเหอะคนไทยมาพนักงานคงจะเคยชินแล้วว่า มันต้องใส่ชุดแบบนี้ หยิบช้อนหยิบส้อมอะไรกันตรงนี้ อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้อันนี้เป็นนมผักอร่อยนะ อันนี้ก็ผักกาดดองไม่ใช่ผักมันฝรั่งกระหล่ำดอกแล้วก็แฮม อันนี้มันข้าวโพด อันนี้ไข่ต้ม อันนี้มันโถ อันนี้ข้าวผัด แล้วก็อันนี้ข้าวต้ม อาหารเช้าที่นี่แบบนี้หวานนะตัวเองไม่ใช่หวานจากน้ำตาลเด้อหวานจากข้าวโพดเขาคือหักแล้วต้มเลยจะหวานเป็นไงคะใช้งานได้ไหมคะ
ใช้ได้อยู่อร่อย
อืม มื้อนี้เราประหยัดไปได้ร้อยหยวน ก็โอเคอะ มีออนเซ็นตอนเย็นตอนเช้ามีอาหารเช้า แค่ต้องเสียค่ารถโดยสารแท็กซี่ไปร้อยกว่าหยวน พอๆกันอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้